สวัสดีนะครับผม เราก็อยู่กันที่ผมนะฮะ ต้าสามสหายควายตะลึงนะฮะ ก็วันนี้ผมเข้าสู่ช่วงเรื่องของกูนะครับ เรื่องของกูในวันนี้ก็จะมาพูดถึงหูฟัง หูฟังตอนนี้ผมเพิ่งไปซื้อมาฮะ ซื้อมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ ที่ที่ไหนไม่บอกดีกว่า ผมไม่บอกนะครับว่าที่ไหนฮะ แต่ผมจะเอามาใช้กับโทรศัพท์ ที่จริงมันเป็นหูฟังคอมนะเนี่ย แต่ผมจะเอามาใช้กับโทรศัพท์ ซึ่งไม่ ซึ่งมันก็ใช้ได้นะฮะ หูฟังอะไรใช้กับโทรศัพท์ไม่ได้บ้างวะ นี่ฮะ ที่ผมมาใช้กับโทรศัพท์ เพราะว่าผมทำพวกคลิปอะไรเนี่ย ผมจะเอาใช้โทรศัพท์อย่างเดียว ผมไม่ทำคอม ผมไม่ค่อยเก่งคอมเนี่ย จะมีไมค์ใช่ไหมฮะ ยื่นออกมาตรงนี้คล้ายๆกับตันเครื่องบิน ซึ่งผมใช้ในการพากย์เสียงการ์ตูน พากย์เสียง อะไรสักอย่าง ที่ผมทำไปนะฮะ ก็อาจจะใช้เจ้าตัวนี้บ้างนะครับ คลิปที่ผมได้เอาไปลงเนี่ย ใช้เจ้าตัวนี้เลย ไอตัวคลิปแบรกิลนะฮะ ชาวเกาะ กะทิชาวเกาะนะครับ ผมก็ใช้เจ้าคลิปตัวนี้เลย ใช้หูฟังตัวนี้พากย์นะครับ มันชัดหรือไม่ชัดยังไงก็คอมเมนต์เอาไว้หน่อยนะครับ ผมจะได้ไปปรับปรุงหรือแก้ไขนะครับ มันชัดไม่ชัดหรือเสียงดังไป หรือแหบหรือมีเสียงพัดลมออกมา ก็ช่วยบอกช่วยตักเตือนกันด้วยนะครับ ซึ่งเจ้านี่เนี่ย นี่คือกล่องมัน อ่ะ เป็นเลขหนึ่ง เลขหนึ่งนี่คืออะไรวะ สีแดงด้วยนะ เลขหนึ่งคืออะไรวะ ความห่วยชั้นหนึ่งเหรอวะ แล้วยี่ห้อก็ฟีนิส ใช่หรือเปล่าวะ ฟีนิสมั้ง อ่านไม่ออก เนี่ย กล่องกล่อง กล่องมันเปราะบางมากบอกเลย เนี่ยฮะ เป็นพลาสติกใสๆ มันบางมากเห็นอย่างนี้แต่มันเปราะบางโคตรเลยนะครับ เปราะบางถึงขั้นแบบ เดินชนใครเนี่ยต้องเดินข้างๆใครเนี่ยต้องระวัง ไม่ให้เขามาชนกล่อง ไม่งั้นเดี๋ยวแม่งของข้างในจะพัง มันจะเป็นใสๆอย่างเงี้ยแล้ว แล้วก็ใสๆ ที่จริงมันจะมีตัวแบบคล้ายๆกระดาษ เอาไว้ยึดตัวหูฟังอีกทีหนึ่งไม่ให้มันขยับมากนะครับ และอะไรวะ มึงใช่ไหม มึงคือใครเนี่ย หัวฟ้าๆขาวๆ อันนี้ช่างแม่ง น้องระบายกู กูไม่ได้เกี่ยวเลย และเจ้าตัวนี้ เป็นมาสคอตตัวใหม่ของผม เป็นหน้ากากกระดาษที่ห่วยมาก อ่ะ มี มีโลโก้ด้วย อ่ะ โลโก้ เป็นหน้ากากกระดาษนะครับ หลายๆคนก็เห็นหน้าผมไปแล้ว แต่เป็นกระดาษ ร้อยปอนด์ทนทานประมาณระดับ ถ้านับเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ย ถ้า ระดับความทนทาน ถ้าผมนับเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ย ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ความทนทาน ทนทานเรื่องอะไร เรื่องเหงื่อ ผมใส่แล้วเหงื่อไหลเนี่ย มันไม่เป็นไร ครับ มันก็ไม่ได้เป็นอะไรมาก ปกติถ้าเป็นกระดาษ หน้ากากกระดาษอะไรเงี้ย แล้ว เหงื่อมันไหลเงี้ย มันจะทะลุใช่ไหมฮะ แต่อันนี้ไม่ทะลุฮะ ก็แข็งอยู่ กะจะทำสองชั้นเลย ไม่ให้มัน อ่ะ เจ้าตัวนี้ ความทนทานระดับ ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่แนะนำว่าให้ใส่นะ ซึ่งผมไม่ได้ใส่บ่อยด้วยซ้ำ อ่ะ ไม้เนี่ย เออ ผมอาจจะแคสเกมก็ได้นะฮะ ไอ้พวกเกมอะไรพวกเนี้ย ผมก็อาจจะแคส แต่ผมอาจจะแคสในโทรศัพท์ ผมไม่ได้แคสในคอมนะครับ ถ้าผมแคสเกม ผมก็อาจจะใช้เจ้าตัวนี้นะครับ แต่ช่วงนี้ผมใช้ไว้พากย์เสียงมากกว่า ผมไม่ค่อยใช้เอาไว้ ในการ เขาเรียกว่าอะไรอะ แคสเกม เกมผมก็ ไม่ได้แคสนะครับ เพราะว่าผมไม่มีโปรแกรมไม่นั่น หรือว่าผมใช้ไม่เป็น หรือผมโง่ก็ไม่รู้นะครับ ก็ผมจะไปขอคำแนะนำจากเพื่อนนะ อาจจะแคสเกมก็ได้นะครับ แต่ช่วงนี้ผมใช้เอาไว้พากย์เสียงมากกว่า แต่มันก็พากพากย์ได้นะ ตามคลิปที่ผมเอาไปลงคลิปแบกิวชาวเกาะ ก็ลองไปดูกัน เสียงแหบก็บอก โอเคนะ โอเคครับ ช่วงเรื่องของกูวันนี้ ซึ่งแม่ง ยังไงไม่รู้อ่ะ ดีเทลมันก็ ใช้ได้นะ ยางหนังๆอะไร ก็นุ่มดี สบาย แล้วก็ แม่งเอ้ย เขาเนี่ยฮะ เขาบอกว่า ไอตัวสายพวกนี้ฮะ อย่าไปงอมันบ่อยใช่ไหมฮะ ถ้าไปงอมันบ่อยๆเนี่ย มันอาจจะเสีย มั้งไม่แน่ใจ และตัวเนี้ย อาจจะเห็นว่ามันไม่ตรงล็อก เขาบอกว่าอย่าไปหมุนมันบ่อย อย่าไปปรับอะไรพวกนี้มัน มันเป็นอย่างนั้นก็คือเป็นของมันอย่างนั้น เขาบอกมาอย่างนี้นะฮะ แต่ไม่เป็นไรฮะ เรื่องของกูครับ เป็นเรื่องของกูครับ ไม่ใช่เรื่องของมึงฮะ ก็ชื่อช่วงเลย เรื่องของกู นะครับ โอเคครับ ก็ขอจบกันเพียงเท่านี้นะครับ กดไลค์และกด ซับสไครบ์ นะครับ และคอมเมนต์ด้วยนะว่า ข้อดีข้อเสียหรืออะไรไม่ดียังไงก็ช่วยบอกด้วยนะครับ เฮ้ย แม่งเอ้ย สวัสดีครับ ผมคือโดเรมอน งา งา โดบิตะ นายอยู่ไหนน่ะ ฉันจะไปหานาย ทุย ไปซะมึง เหี้ยเอ้ย